ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้จะนำทุกท่านมาพบกับเจ้าของซุ้มอาหารนะครับ ทั้งหมด 30 ซุ้มที่เรามาเข้ามาในซุ้มของ ป้ามะลิกาบกุลนะครับ ลูกชิ้นแล้วก็ เฟรนช์ฟรายลูกครับลูกชิ้นทอดนะครับ นี่ก๊กนะก๊ก อันนี้อะไรนั่นนะเนี่ย ฮะ ข้าวผัดนะ กำลังทำข้าวผัดนะ ลูกชิ้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยลูกชิ้น ข้างๆก็กำลังเล่นเกมกันนะครับ เกมนี้ก็มีทั้งกศน.มีตำรวจ มีโรงพยาบาลนะครับ นี่เกมของกศน.ตรงนี้ใช้ฝีมือ นะครับในการ ตอบคำถาม ครับเจ้าสองซุ้มนะครับข้าวผัด สมใจเลวัตอนุรักษ์ มิตรศิริชัยลูกชิ้นทอด อันนี้ซุ้มอะไรเนี่ย นี่ซุ้มคุณใหญ่คุณเล็กคุณเอกนะครับก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้เจ้าของซุ้มนะพอดีย้อนแสงหน่อย ครับเจ้าของซุ้ม ขายดิบขายดีนะครับซุ้มนี้
หยิบขนมให้เขา